โอ้ดูท่าสิต้อง
จริงเหรอพี่
โอ้โห
ถ่ายรูปช็อตนี้เก็บไว้
นี่มัน
เห็นไหมคะ
ไหมจริงเหรอ
ท่านผอสั่งหอยใหญ่มากเลยฮะ
ค่ะนี่คือหอยของจันทบุรีนะคะท่าแฉลบหอยลุงทมฟาร์มฟาร์มลุงทมเดี๋ยวลุง
พี่โทษโทษนะคะ
ที่เราจะไปพรุ่งนี้เหรอฮะ
ทมมา ใช่ค่ะเจ้าเจ้าของฟาร์มมา
วันนี้เหรอฮะเดี๋ยว
วันนี้มา
อ๋อครับฟาร์มลุงทมอยู่ที่ไหนครับท่าน
อยู่ท่าแฉลบค่ะ
โทษนะอยู่แถวไหน
ท่าแฉลบเขาเรียกท่าแฉลบ
ท่าแฉลบ
แถวนั่นนะคะก็ไปทาง
นั่งนั่งด้วยกันไหม
แนวเลอะคนคนละที่กับท่าฉลอมนะคะ
ท่าแฉลบแหลมสิงห์อะฮะ
ท่า ท่าแฉลบใช่
โอ้โหใหญ่มาก
ไอ้นี่มาจากสุราษฎร์ใหญ่โอ้ที่นี่
ท่าสวยงาม
โอ้ใหญ่นะ
ใหญ่มาก
ใหญ่นะใหญ่
กี่ตัว
อ๋อนี่นี่เห็นบอก
เขาขายยังไงท่านผอฮะเขาขายยังไงครับผม
ไอ้นี่เนี่ยพาไปชม ครับ
ตัวละ
ที่จริงเคยไปแบบไปดูหอยนางรม
ไม่รู้ตัวเท่าไหร่นะครับเนี่ย
เขาจะเอาพวกกระถนกระถินพวกนี้นะนั่งใส่เรือไป
ตัวละปกติก็คือน่าจะเจ็ดสิบแปดสิบบาทเนี้ยค่ะ
อ๋อเจ็ดแปดสิบบาทนะโอ้โห
ไม่
ทาน
นี่ไปที่สุราษฎร์
ตัวละสองร้อยเหรอ
ที่เขา
โอ้โหแล้วก็
เต็มฝ่ามือไหมคะเกินฝ่ามือเกิน
แต่พรุ่งนี้ไปดูความ
โอ้ตายละ
ฝ่ามือพี่เล้งอีกดูสิคะ
ถ้าไปจริงมันต้อง
ดูสิฮะทานกับ
เกินปากอ่ะ
พี่เล้งจองแล้วตัวยาวเนี่ย
ทานกับนี่ทานกับเครื่องเคียงครับเนี่ยโอ้โห
เกิน
อ่ะเดี๋ยวต้องลองกันหน่อย
ลองเลยค่ะเชิญเลย
เอาเลยกินเลย
เป็น appetizer
วันนี้สั่งมาพิเศษก็บอกแล้วที่บอกว่าที่นี่แต่อาหารไม่ใช่อาหารโรงแรม
ก็ตรงฐานหมูรวม
เดี๋ยวลุงทมก็มานะคะ
ใช่ค่ะ
ผมขอเอาตัวนี้แล้วกันอ่ะลองนี้อ่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้ใหญ่ดี
ตัวนี้อ่ะ
เนี่ยใหญ่ดี
เจ้าของหอย
ตัวนี้ใหญ่อ่ะให้คนให้
เหรอ ลุงไม่ตีไม่กินหอยค่ะ
ไม่กินหอยเป็นคนแพ้หอย
ลุงไม่กิน
<laughs>
เนี่ยค่ะเดี๋ยวถ่าย
อ่าฮะ
กินเลย
ขออนุญาตลองเลยนะฮะ
แต่ว่าจริงๆเขาไม่ค่อยชอบ
ไฟดับไปนิดนึงแต่ว่า
เออทำไมไฟมันดูแบบ
เล้งนี่ไง
เนอะ
ใส่ เครื่องเคียงนะฮะก็มีกระอ่ากระเทียมเจียว
จะย้ายไปไหนบอก
แล้วก็อ่า กระเทียมสดครับ กระเทียมสดนะฮะ แล้วก็ พริก
นั่งไหมนั่งไหม
แล้วก็
แล้วพอนั่งนั่งไหนอ่ะ
เนี่ยฮะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ
มันมันเดินดูหอยเหรอ
พี่ช่วยถักช่วยช่วยถือให้ผมนิดได้ไหมฮะ
กลัวหาย
โอ้โหเนี่ย
มาเดินดูหอยกลัวหาย
ถือตรงนี้เลยเอาถือถือให้เห็นหน้านะ
ถือเห็นเลยครับเนี่ยโอ้โห
เอาเห็นหน้าโอเค
เห็นหอยไหมต้องหันด้านนี้
เดี๋ยวผมจะลอง ชิมนะฮะ
เฮ้ยไอ้ใจต้องกินทั้งเปลือกนะ พอๆกันนะพอๆพอๆกันสุราษฎร์บางทีตอนหลังเขาแงะเวลาเขาขายเขา
เอาครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง
ช่างภาพ
อย่างนี้นะเขาคล้ายๆโกงนะแต่
อืม
ใส่เครื่องเคียงหรือยังต้องมี
ใส่นะฮะ
ค่ะ
ใจ
เพิ่มความหวานด้วยยอดอะไรคะกระถิน
ใจ ใจ
ขึ้นหมดฮะ
ใจ กินกินเกินสามตัวจะแข็งทั้งคืนตาตาแข็ง ฟังให้จบ
ปันปลื้มเนาะ
ตอนตอนตอนไปอบรมแล้วก็เขาไปเป็นที่สุ
พอพูดแข็งพี่คน
มา
ราษฎร์ นะ
อยากให้แข็งเหมือนกันคุณลุง
ไปที่สุราษฎร์แล้วโดนหลอกไงเพื่อนบอกเฮ้ยกินสามตัวกินสามตัว
กินนี่เสร็จแล้วไปกิน ตัว